ครับวันนี้เราจะเข้ามาร้านลึกลับ อยู่ในซอกหลืบ โน่นนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงที่ เลยมาอีกนิด ให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน นี่เลยครับอนุสาวรีย์เจ้าพ่อทิพย์ช้าง แล้วก็เราจะเข้าไปร้านกาแฟกัน สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ A Cake A Cake <laughs> ร้านกาแฟที่อยู่ในซอกหลืบ อยู่ข้างอนุสาวรีย์เจ้าพ่อทิพย์ช้างนะครับ เจอป้ายขาวๆครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลย พาเข้าไป นะครับ เอ๊ะก่อนเข้าไปเดี๋ยวเราดูรอบๆพอเดินมาข้างๆครับ ก็เป็นมุมเล็กๆน่ารักน่ารัก แล้วก็มี นี่ กลายเป็นว่าสิ่งที่ร้านกาแฟต้องมี คือจุงจา หรือชิงช้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านนะครับแต่ก่อนเข้าไปในร้านผมให้ดูตรงข้ามของร้าน ปื๊ด เป็นอ่างเล็กๆครับ โหมีดอกสีเหลือง โอเคนะเนี่ยร่มรื่น ป่ะเราเข้าไปในร้าน ครับด้านใน มีเสียงน้ำตลอดเวลา เฮ้ย ตัวประหลาด ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย มันหายใจได้อยู่ ปลาคราฟครับปลาคราฟ นี่ครับเสียงน้ำ สั่งไว้ ที่นี่เปิดทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ประมาณ9 โมงค่ะ9 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงเย็นโอเค ครับดนตรีเบาๆ
กาแฟทั่วไปแต่ของเน้นขาย อย่างเงี้ยค่ะ รับทำ
เวลาทานเค้กจะเริ่มเจาะจากตรงไหนครับ ตูด หรือตรงมุม ส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากมุมเนาะ ที่นี่ จะเน้นเค้กครับ เพราะว่าชื่อร้าน A Cake โอเคเลยนะเนี่ย ส่วน วันนี้งดกินกาแฟครับ ชาเขียว หวานไปนิดนึง แวะมาทานนะครับ ร้าน A Cake